ลัคนาราศีพฤษภดาวพฤหัสบดีย้ายแล้ว จะดังเป็นพลุแตกแหวกความรวย ก็สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน และท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์เกรทเทวาครับ EP นี้นะครับเราจะทำนายดาวพฤหัสบดีย้ายครับ จะเกิดอะไรขึ้นเนาะจะใช้โหราศาสตร์ไทยครับจึงจะเหมาะกับ ราศีและลัคนาเกิดครับเพราะฟังลัคนาเกิดจะแม่นกว่านะครับ แต่ถ้าใครจำเวลาเกิดไม่ได้ ฟังเป็นราศีแทนได้ครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ลัคนาเกิดนะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ ค้นหาคำว่าเบอร์ฟันธงครับ จะได้ภาพนี้เลยนะ ขอบคุณท่านอาจารย์ลักษณ์ราชสีมาณที่นี้ด้วยครับ แล้วเราก็ไปใส่เลยครับ วันเกิดเดือนเกิดพศเกิดของเรา เวลาเกิดของเรา และจังหวัดเกิดของเรา แล้วก็แตะคำว่าค้นหาเบอร์ฟันธงครับ เราก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับ แล้วไปดูในกรอบแดงครับ ลัคนาเราสถิตอยู่ในราศีอะไร เราไปฟัง ลัคนานั้นของอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก่อนไปฟังก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ มาแล้วครับลัคนาราศีพฤษภดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 28 กันยาครับแล้วจะเดินหน้าวันที่ 27 ตุลาแล้วจะย้ายกลับไปในราศีกุมนะครับที่ 8 พฤศจิกายน แล้วย้ายครั้งนี้จะไม่เดินถอยหลังย้ายข้ามกลับมาราศีอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นดีก็ดีกันไปเลยนะครับ รู้ไว้เลยนะครับแล้วเราก็จะดูให้ครบทุกเรื่องตามนี้เลยนะครับเรามาเริ่มที่การเงินกันก่อนเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะครับ ของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย นอกจากดาวพฤหัสโคจรมาอยู่ในเรือนศุภะอีกหนึ่งดวงแล้วนะครับ ดาวการเงินคือดาวพุธเนี่ยช่วงเวลาเดือนตุลาเนี่ยโคจรเป็นมหาอุดทั้งเดือนเลยนะ แปลว่าได้มากนะครับ เดือนตุลาเห็นไหมแล้วพอ8พฤศจิกาดาวพฤหัสก็ย้ายกลับไปเรือนการงานอีกเห็นไหมแสดงว่าเงินทองเนี่ยจะมีลู่ทางจังหวะได้เงินได้ทองหรือดัง คือภพสุภะเนี่ยแปลว่าสำเร็จหรือดังหรือมีชื่อเสียงไง ก็แปลว่าเราจะเขาเรียกอะไรทำอะไรบางอย่างอยู่ตอนนี้แล้วเราก็ดังขึ้นมาเป็นที่รู้จัก เป็นที่รู้จักก็ทำให้คนมาสนใจจ้างเราได้เงินจากตรงนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นะหรือจะทำเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น บอกเลยครับว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งนี้นะส่งผลดีกับเราในเรื่องของทำอะไรก็จะมีประสบความสำเร็จ เงินทองก็จะเข้ามา จะได้จากต่างประเทศก็ได้ ได้มาจากการเจรจาสื่อสารก็ได้ ได้มาจากผู้ใหญ่อุปถัมภ์ก็ได้ ได้มาจากโชคลาภก็ได้ครับ คือดวงดีครับนะ ใครมาฟังนี่ถือว่าดีใจด้วยเลยนะครับ นะ แล้วพอพูดถึงเรื่องการงานเนี่ย ก็ดาวพฤหัสก็เพิ่งย้ายออกมาจากเรือนการงานเห็นไหมมาอยู่ในภพสุภะเนี่ยก็แปลว่า ท่านจะบอกว่าให้ตั้งใจทำต่อไปที่เราทำอยู่เนี่ย งานจะนำมาซึ่งความสำเร็จ และวันที่8พฤศจิกาใช่ไหมครับ ดาวพฤหัสก็จะยกกลับไปในเรือนการงานต่อเห็นไหมก็ไปให้โชคให้ความสำเร็จในเรือนการงานนี่เห็นไหมแต่เหมือนจังหวะเนี้ยเขาอยากให้เราปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานบางอย่าง นะหรือต้องไปเรียนรู้เป็นใช้เทคนิคอะไรใหม่ๆนะเพราะดาวการงานก็ดาวราหูก็ทับตัวเราอยู่แล้ว แต่ดาวพฤหัสไปเจอดาวเสาร์เปลี่ยนแปลงในภพสุภะเนี่ยแปลว่าเปลี่ยนแล้วดีเพราะฉะนั้นทั้งงานบางคนอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้เลยนะครับหรือจะขยับขยายลุยเลยจังหวะเนี้ยดีนะครับ นะหรือจะมีลู่ทางอะไรใหม่ๆ มีโอกาสอะไรดีๆเข้ามานะหรือต่อยอดพัฒนาอะไรเพิ่มเติมหรือจะมีขั้นตอนอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมาเพราะดาวพฤหัสเป็นนิดเนี่ยมันแปลว่าความรู้หรือสิ่งที่จะได้มาเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆครับมันเหนื่อยมันมีหลายต่อมีหลายทอดเพราะนั้นก็ทำไปเลยไม่ต้องกลัวครับดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับนั้นเรื่องงานก็ยังโดดเด่นต่อไปนะครับ โชคลาภเนี่ยคือดาวพฤหัสเลยนะตรงๆเลยนะของเราเลยนะแต่ได้ตำแหน่งเป็นนิดเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าถูกเนี่ยจะได้ไม่เยอะหรืออั้นหรือจ่ายน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับใครฟังแล้วลองคอมเมนต์มาได้นะครับ เนาะเพราะดาวลาภะเป็นนิดอยู่ในภพสุภะเนี่ยแปลว่าเสี่ยงโชคถูกนะแต่ได้ไม่เยอะหรือจะเล่นก็ต้องซิกแซกต้องกลับเช่น5775 5445อะไรอย่างเงี้ยครับนะต้องกลับด้วยแล้วก็ไปวิ่งแถวต่างประเทศบ่อยๆฮานงฮานอยนะนิเคอิญี่ปุ่นมาเลลาวอะไรพวกนี้ครับจะมีโอกาสถูกเยอะแล้วเวลาเสี่ยงต้องเสี่ยงกับคนมีอายุนะครับซื้อคนมีอายุยิ่งดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือซื้อที่วัดก็ได้นะครับไปทำบุญก็จะเพิ่มในการถูกมีโชคมีลาภนะแต่อันนี้ก็ต้องบอกแล้วก็อยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยนะครับที่ทายเป็นดาวจรนะครับ ต่อมาเรื่องความรักครับ ดาวคู่ดาวความรักคือดาวอังคารเนาะอังคารช่วงเวลานี้ก็จะโคจรไปอยู่ในเรือน อริด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความรักเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะครับและดาวพฤหัสก็เป็นนิดด้วยก็ไม่ได้จะโดดเด่นอะไรเข้าไปอีกนะเพราะนั้นหรือบางคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยความรักก็ได้มีแฟนใหม่มีคู่ใหม่อะไรอย่างนี้เข้ามาถ้าอย่างนี้เปลี่ยนได้เลยแต่ถ้ายังโสดอยู่แนะนำโสดต่อไปก่อนครับอย่ารีบร้อนถ้ามีคู่ก็ประคับประคองดูแล นะกันไป ค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีๆนะจะได้ผ่านในจุดจังหวะที่ล่อแหลมได้แต่ถ้าไม่ใช่มีเกณฑ์เปลี่ยนนะได้แฟนใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ บริวารและลูกนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าเรื่องบริวารและลูกเนี่ยก็ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายอะไรแต่อย่างใดนะครับดีไม่ดีมีเกณฑ์ได้บริวารใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเรียกว่า คอยดูแลเรื่องบริวารให้ดีๆแล้วกันนะครับเพราะจังหวะนี้ดาวบริวารเนาะก็อาจจะอ่อนกำลังลงไปด้วยนะครับลูกเราอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างนะพยายามดูแลสุขภาพลูกด้วยนะครับอันนี้จะดีมากๆเลยนะครับ ต่อมาเรื่องสุขภาพ อันนี้ก็ต้องบอกนะว่าช่วงเดือนตุลาเนี่ย ดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราก็เป็นปุบปุบปะปะอยู่นะครับอ่อนแรงอ่อนกำลัง สุขภาพครึ่งๆกลางๆเนี่ยเห็นไหมทานอาหารพักผ่อนให้เพียงพออย่าหักโหมงานมากนักเพราะงานอาจจะเข้าเยอะเลยพักผ่อนน้อยเลยเจ็บไข้ได้ป่วยนะหรือโรคเก่ากำเริบระบบประสาทอะไรแบบนี้เนาะนะหรือเป็นโรควินิจฉัยผิดพลาดเนี่ยอันนี้ต้องสำคัญเพราะฉะนั้นใครบอกว่าเป็นอะไรอย่าไปเชื่อในช่วงเวลานี้นะต้องไปซ้ำอีกโรงพยาบาลหนึ่งไปตรวจอีกนะครับจะดีกว่านะครับอันนี้บอกไว้เลยนะ แล้วก็เลขนำโชคและอื่นๆนะถ้าให้เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยแหละครับ กลุ่มอาจจะเป็น7 4 5 4 4 5อะไรอย่างนี้นะ4 7อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับหรือจะมี8มี0เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะครับอันนั้นก็ต้องฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ นักพยายามไปทำบุญเยอะๆนะครับ ทำบุญก็อาจจะไป ไหว้พระเศรษฐีนวโกฏไหว้พญานาคอะไรอย่างนี้นะครับจะโดดเด่นหรือพระพิฆเนศนะครับได้ด้วยเลยนะครับจะดีมากๆเลยนะครับและนี่คือบทสรุปคำทำนายในแบบอาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนนะครับ เพราะนั้นฟังแล้วถ้าถูกใจแล้วยังไม่ได้กดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับและกดกระดิ่งทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะครับเพราะอาจารย์เป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนเลยครับเพราะฉะนั้นติดตามได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านใดฟังแล้วอยากดูดวงเจาะลึกนะครับยินดีครับเพราะดูดวงแม่นๆต้องดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรครับจะรู้เลยครับว่าจะได้ไม่ได้หรือจะได้ช่วงเวลาไหนวันไหนอะไรยังไงนะครับ นะเนี่ยมันจะลึกละเอียดแบบเป๊ะๆเลยนะครับแบบชัดเจนเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นสนใจก็ดูดวงได้เลยถ้าถามว่าดูแล้วจะได้อะไรต้องทำยังไงบ้างก็ตามนี้ได้เลยนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา